สวัสดียามเช้าๆครับ เอฟ ซี พี่น้องคนส่องป่าสุขุสุคน สวัสดีทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง หลังจากคนส่องป่าห่างหายไปหลายมื้อ ก็คือโหละพี่น้องติดภารกิจอยู่ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอาพอกันกับบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องกับคนส่องป่ากับยายเกดหลังจากห่างหายไปหลายมื้อเติบพี่น้อง จัดงานบวชลูก ตอนนี้ก็ผ่านลุล่วงไปด้วยดีแล้วล่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่ซอยเป็นกำลังแรงใจ ขอบคุณที่ร่วมอนุโมทนาบุญนำกันพี่น้อง หลังจาก เสร็จภารกิจเรียบร้อยก็คือเก่าล่ะพี่น้องกับคนส่องป่ากับยายเกดเดินทางขึ้นเขาคือเก่าพี่น้อง พอกันเสาร์วันที่สาม มกราคมปีหกห้าพี่น้อง ก็ขอสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังเด้อพี่น้องเนื่องจากติดภารกิจก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปสวัสดีปีใหม่กับพี่กับน้อง ก็ขอสวัสดีย้อนหลังพี่น้อง ให้ เอฟ ซี พี่น้องอยู่ดีมีแห้งลำลำเรื่อยๆโชคดีโชคหมานตลอดปีตลอดไปทุกกูทุกคนล่ะพี่น้อง เดินทางขึ้นเขาแต่เช้าแต่เด็กเลยมื้อนี้กับยายเกดคือเก่าล่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อืมเพิ่นทำบุญแล้วนาเอกอิ่มเอมดีแห้ง เป็นตะหมานบ่ล่ะมื้อนี้
มาน
เดินทางขึ้นเขาหาเก็บเห็ดบดเห็ดลมเห็ดก่อนพี่น้องมาลุ้นนำกันว่าสิยังมีบ่เห็ด ไปลูกเฮาเดินทางบ่านี้ ไปพี่น้องรวมเดินทางยาวๆนำกันกับยายเกดกับคนส่องป่า สิปีใหม่หรือว่าปีเก่าชีวิตคนก็ต้องดำเนินต่อไปล่ะพี่น้อง เอาพี่น้องมาพอแล้วขอนแหลกแหงมัน
อืม
เป็นคลิปแรกของปีหกหาเด้อพี่น้อง ยังมีให้เก็บอยู่พี่น้องเห็ดบด
เฮ็ดแกง
เห็ดแกงบ่
เออ
นั่น
แกงได้ซุปได้
แกงได้ซุปได้
น่ะ
ปลายขาวคนเอิญ
ตัวนี้บ่ขาวได้แกงได้ขาว
อืม เอายังมีให้เก็บอยู่พี่น้อง
อ่าคนหมาน อุ้ยแต่แกงแสบเถอะ
<coughs> พอกันปีใหม่ละเด้อพี่น้อง มกราวันที่สามมกราปีหกห้าล่ะ
อุ้ยตรงเนี้ย
ไอ้เกดยังหมานคือเก่าพี่น้อง
หมานละเนาะปีใหม่แห้งแห้งแห้ง
เฮงๆเนาะ
แห้งแห้ง
ให้ เอฟ ซี พี่น้องเพิ่นเฮงๆคือกัน
เออ
ก้าวผ่านทุกปัญหาละพี่น้อง
ถึงเมื่อไรก็ช่าง
อืมทั้งเครื่องบ่ต้องเอาดอก
เออ
ปล่อยไว้นั่นละมันกระดากค่อยมาเอา ข้างล่างก็มีบ่
นี่บ่เด่น
โอ้ตามงานนี่หน่อยมีบ่ตัวนั้น
นี่ เออ
เป็นหลังเขียวเนาะ หลังเขียวก็มีโอ้ยปลายขาวก็มีตัวนั้น
ปลายขาว ผู้มาแกงกับแกงผู้มาซุปกับซุป
อืม เอายังหมานคือเก่าอยู่พี่น้องยังมีให้เก็บอยู่
ขาเฮาที่เราเฮ็ด
พอคลิปล่าสุดมีฝนตกพี่น้อง เอารอไปเรื่อยๆพี่น้องเถื่อฟุกเถื่อหมาน ก็เจอไปขอนหนึ่งในย่อมหนึ่งแหละล่ะพี่น้อง มีบายาเกต มีบ่
ปลายขาว
ไปขาว เอาเข้าไปเบิ่งพี่น้อง เอา งามอยู่ตัวละพี่น้อง
งามมาเนาะ
หลังเขียวไปขาวเนาะ
เออ บ้านเขียวยังขาวอยู่ โอ้หยาบเลย
มีปนๆกันล่ะพี่น้องเพราะมันเป็นเห็ดปลายฤดูจริงๆมันสิเบิดฤดูมันแหละล่ะ
แม่น
พอดีล่าสุดมีฝนตกลงมาอย่างหนัก เห็ดก็เกิดต่อไป
งามตัวละ
ที่ปนกันทั้งปลายขาวทั้งหลังเขียวเห็ดพอดีสูบมันล่ะพี่น้องบ่ทันถึงกระด่าง
กำพลึก
กำพึก เอา เดินทางน้ำกันมานี่ คาดว่าสิเป็นเห็ดประมาณนี้ล่ะพี่น้อง แต่ก็ถือว่าดีอยู่ ยังหมานอยู่ตัวนี้เป็นดอกแกง
ดอก
แต่บ่หลายเนาะยายเกต
บ่บ่บ่
มันคงสิแมนเบิดฤดูมันคือ
เบิดคักละมัน หัวสุดท้าย
อืม
ก็เฮ็ดแกงนี่มันหังอันนี้
อืม
ดำแฮะ <laughs> เฮ็ดอีหยังไปสีเนี่ยนี่
คือสิแมนสิ้นสุดฤดูกาลของเห็ดแล้วล่ะพี่น้องถ้าบ่มีฝนลงมาอีก ถ้าเหลือก็สิแม่นเห็ดปวกเห็ดกระด่างแหล้วเนาะ
แม่น
ดอกกระด่างละที่เหลือ หลังจากคลิปนี้ก็คือสิแม่นพ่อคนส่องป่ากับยายเกดในรูปแบบใหม่ล่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้อยู่เฮ็ดก็ได้ บางช็อตบางตอนกับบริทายมันมีหมองละดอกสองดอกพี่น้องส่วนมากสิเป็นเฮ็ดหลังเขียวเฮ็ดปลายขาวนี่ล่ะ กำลังได้ครึ่งกระตา มันออกช่วงมันออกติดงานเนาะ ถ้าบ่ติดงานสิมีอยู่เขาเก็บก่อนนำ เอาพี่น้อง มันบ่มันกับบ่เป็นหยังถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปทักทายพี่ทักทายน้อง เป็นคลิปสวัสดีปีใหม่ หลังจากห่างหายไปติดงานติดธุระ เอาเฮ็ดบ่มีมาปีนปีนผู้เหลนน้อยยายเกต
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ออกไกลโพดเนาะ
มาออกกำลังกายไกลโพดมาปีนผู้ปีนเขาเหลนอยู่ มันก็ออกอยู่พี่น้องแต่ว่ามันก็ออกบ่หลาย เอาได้คลิปซ้ำได้ก็เอาซ้ำนั่นเด้อพี่น้องมานี่
เอาขาบ่ออก
เฮ็ดคลิปพ่อได้ทักทายพี่ทักทายน้องซื่อๆดอกพี่น้อง ก็อยากมาเบิ่งน้ำว่าเฮ็ด สิออกหลายบ่ เพราะว่า มีฝนตกลงหนัก คลิปล่าสุดที่ผ่านมา ที่คนส่องป่าเดินทางกับน้องนุงคนหนึ่ง มาก็มีอยู่พี่น้องเฮ็ด แต่ก็เกิดบ่ทั่ว เป็นหนีน้อยจะเกต
เออ
ไปเบิ่งค้อนหลังเขา ถ้าบ่มีก็คือซีเมนต์ลงเขาพุ่นละ เดินทางหารถพุ่นละ
สุดหล่อเด้อ
<laughs> จึงงอเป็นทางสีเดินทางกลับบ่
เออ
นี่จักดอกยายเกต
ที่บ่เห็น
<laughs> อันนี้พูดสองดอกพุ่น
เออ
เป็นเห็ดหลังเขียว เอา
มันที่งานอันนี้เนาะคุณนี่เนาะ
วันนี้ล่ะคอยหาไป
ออกหน่อยแท้ปีนขึ้นมาล้างผู้คุณ
อืม
มันแข็งบ่แข็ง แข็ง
เริ่มบรรฤดูมัน วันนี้ล่ะฝนมาก็เกิดใหม่
อืม
ไปล่ะ
ล้าง
ฮะดอกนึง
โอ้ไม่หยาบแท้
หลังเขียวเนาะ
อืม
ค้อนบินล่ะพี่น้องนี่ ที่ทำคลิปรอบนั้น ค้อนนี่ว่ามันค้อนสีบินเลย
โอ้สีดอกหนึ่ง
แต่ว่ารอบนี้ รอบนี้บ่บินเนาะยายเกด
รอบนี้เมื่อย
<laughs> รอบนี้ได้เมื่อย
พูดเขาแน่ใจไม่ได้ดอก
อ้าวก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเฮ็ดคลิปพ่อได้พ่อพี่พ่อน้องพ่อได้ทักทายพี่น้อง นี่ดอกนึง ความอลังการของเห็ดกับคือสิเมนล่อลุ่นกัน ฤดูกาลใหม่พุ่นละพี่น้อง สำหรับฤดูกาลปีนี่ก็คือซีเมนเบิดไปแล้วล่ะ มันมีก็มีบ่หลาย
ออกสุดปลายเห็นเป็นยังเนาะ
อืมมันก็เคยสุดมาแล้วเด้ยังที่ไปสุดปลายดูแท้
ที่ที่ดูนั่นแหละ
ไรขอนเคยหมาน บ่มีคือกัน อ่านี่แหละพี่น้องวันเวลาฤดูกาล พอมันผ่านผลมันก็ หายไปล่ะพี่น้องบ่ว่าหยังล่ะ เป็นกลัวสิครบรอบของมันใหม่พุ่นล่ะ ดอกเดียวก็ทาย
<laughs> อืดแนมพี่น้องเอ้ยหางงามเด้อ
ตามสภาพเพชรล่ะพี่น้อง
ดอกเดียวหางงาม
มันได้ขึ้นเขามาแล้วก็ ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งไปสำหรับพี่น้อง เป็นวิธีหาอยู่หากินอาอาศัยอิงธรรมชาติล่ะพี่น้อง ธรรมชาติบ่เกิดเฮากับบังคับมันบ่ได้ ไปพวกเราจะเกตไก่ฮอดรถแล้วล่ะ ขึ้นไปเขาอีก สองพักสองตาด ก็ลงเขาอย่างเดียวที่นี่ คือซีเมนต์ปิดตำนานแล้วน้อยยายเกต
ปิดแน่
<laughs> โอ้เมื่อยหลายพี่น้องกว่าสิขึ้นมาหอดหลังเขา กว่าสิเดินทางกลับไปหารถ ถ้าบ่มาก็บ่ได้พ้อพี่พ้อน้องพี่น้อง ก็คาใจนี่ล่ะ หลังจากเก็บรอบสุดท้ายก็คิดฮอดอยู่พี่น้องแต่มีภารกิจต้องเฮ็ดต้องทำก็เลยหยุดไป พอว่างก็ลองขึ้นมาเบิง ผลงานก็บ่ปานใดพี่น้องมื้อนี้ ซ้ำเห็นในคลิปมันล่ะ ยอดเฮ็ดที่ได้ที่มานก็บ่อลังการปานใด ก็คือสิแม่นสิ้นสุดฤดูกาลแล้วล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ขอเป็นคลิปสั้นๆได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น ตามความจริงล่ะพี่น้องส่ำใดนั่นล่ะ หลังจากนี้คือสิแม่นเดินทางกลับบ้านในระหว่างเดินทางกลับบ้านถ้าเกิดพ้อเกิดมานกะ ถ่ายทำไปเรื่อยๆล่ะพี่น้อง รอเบิ่งถ่ายคลิปพุ่นละว่าสิมานส่ำใด พี่น้องมีบ่ค่อยหลาย เก็บซ้ำเฮ็ดมีล่ะพี่น้อง เป็นเฮ็ดลังเขียวนะยายเกด
แม่น เคี้ยวอีหลี ไม่ได้เคี้ยวอีหลีเลย โอ้จึงยากแค่ เนี่ยโอ้ยแหละปื้อๆเลย
น่ะ พี่พี่ก็มีเด้
เฮ้ย
มันกระด่างบ่เบิ่งเบิ่ง
กระด้างเขามันเบิด
กระด่างก็เอาเด้อพี่น้องมื้อนี้
มันเบิดเหรอ
อ่าน
เออ
เกิดใส่กาบเนาะ
นี่ดิ มันเกิดแต่กาบ
มันบ่แม่นกระด่างมันเกิดมาแล้วมันมันบ่ทันแก่ดอกมันโดนแดด
อืมมันมันแห้งไปเลย
มันก็แห้งไป
มีน้ำหมอกคือในบ้านเนาะ อืม
ดอกนึง
อืมลงไปได้
เบิ่งเอาไปเอาบ่ถึงเนาะ ฮะ บ่เป็นตาดอกดอกนี่ ไปรอบไปเรื่อยเทื่อหมัน หาลงไปหารถพุ่นล่ะพี่น้อง
มันเฮ็ดให้
ถ้าบ่ได้บ่หมันอีกก็คือสิแม่นกลับบ้านล่ะคือ เฮ็ดใบจะเกต จักดอก ออกงาหน่อยเนาะ เอ้าออกงาหน่อยๆพี่น้อง
งามนี่ล่ะ
แต่ว่าดอกงามเนาะ
อืมดอกน้
เสียแต่มีบ่หลาย
ำจังสีได้ไปเรื่อยๆก็พอได้อยู่
เนาะเก็บเล่มไปเรื่อย ดีกว่ามาเป่าอยู่แต่ก็เกือบเต็มตายายเกตแล้วล่ะพี่น้องคุณ เป็นเห็ดปลายขาวเห็ดหลังเขียวนี่ล่ะ บ่มีตัดลงไปนี่เมื่อเนาะ
เออ
ลงพระลาดนี่
เมื่อเราสิหิวเขาเที่ยง
อืมมันบ่มีไปกับเมื่อยซื่อๆ กลัวสิกลับหอดรถอีก อ้าวเห็นทางกลับแล้วพี่น้องมานี่ยายเกต คือสิแม่นเดินทางหอดรถแล้วพี่น้องเบิดหมานล่ะ ยอดเฮ็ดที่ใดที่หมานกะ ได้บ่ปานใดดอกพี่น้อง คาดว่าคือสิเบิดแล้วล่ะคือยกเว้นแต่ว่าสิมีฝนตกมาใหม่ จากรอลุ้นกับคนส่องป่าใหม่พี่น้องพักเมื่อยก่อนยายเกตคอยเดินทางต่อ มันแดดแห้ง ยอดเฮ็ดที่ใดที่มันให้พี่น้องเบิ่งนำ อ่าพี่น้องสำหรับคลิปแรกของปีหกห้า ก็เดินทางมาฮอดท้ายคลิปแล้วพี่น้องยอดเฮ็ดที่ใดที่มันก็บ่อลังการปานใด เนื่องจากว่าเบิดฤดูกาลของมันนั่นล่ะพี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปทักทายเปิดศักราชใหม่เด้อพี่น้อง ก็จังรอลุ้นกับคนส่องป่าใหม่เกิดจากธรรมชาติมันก็หายไปกับธรรมชาติอีกปีหน้าพุละพี่น้องจังพอกันใหม่กับการเก็บเห็ด แต่ก็บ่แน่ได้น้อยจะเกต มีฝนตกลงมากะ เกิดใหม่คือเก่า เอาพี่น้องชื่นชอบวิดีโอไหนก็ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม จึงพอกันคลิปใหม่มือใหม่ว่าสิเป็นการหาอยู่หากินแนวใด จึงคอยรอลุ้นกับคนส่องป่ากับยายเกดพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอทักทายสวัสดีปีใหม่กับพี่กับน้อง ให้โชคดีโชคหมานตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้อง จึงได้ก็เป็นกำลังแรงใจให้กันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง อาจจะเป็นคลิปสอนคลิปสาหาหอย สารพัดลาพี่น้องจังค่อยติดตาม คลิปนี้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนพี่น้องสวัสดีครับ